สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ส่องดาราเดลี่มีไปส่องสองสาวสวยคู่จิ้นคู่จริงคู่ฮอตใช่ค่ะหลิงออม เมื่อวันที่ 21 กันยาที่ผ่านมาหลิงออมได้มีการออกงานคู่กับเจเล่บิวตี้ที่สยามพารากอนค่ะทุกคน งานนี้ทำเอาแฟนด้อมกรี๊ดสนั่นลั่นห้างเลยทีเดียวค่ะ งานนี้นะคะมีชื่อเต็มว่าเจเล่บิวตี้เสิร์ฟ beauty moment กับคู่ซี้หลิงออม จัดขึ้นที่สยามพารากอนเรียกได้ว่าใหญ่โตสมกับการรอคอยจริงๆค่ะ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายแน่นมากแม่ แฟนด้อมแฟนคลับมาลงทะเบียนกันยาวเป็นหางว่าวเลยจ้า แต่แฟนคลับก็พร้อมสุดๆ ไม่มีใครบ่นเลยค่ะ เพราะว่ามารอเจอสองสาวคู่จริงอย่างหลิงออม พอหลิงออมเดินออกมาเท่านั้นแหละแม่โอ้ยเสียงกรี๊ดคือแบบสะเทือนพารากอนทั้งห้างเลยอะ หลิงออมก็จะทักทายแฟนคลับด้วยคำว่าสวัสดีเจ้าความรัก ส่วนแฟนคลับแฟนด้อมก็จะตอบกลับมาด้วยว่า สวัสดีเจ้าหัวใจ หลิงออมคือสวยมากสวยแบบตะโกน พอทั้งคู่มายืนคู่กัน พลังเคมี feel good มากพุ่งทะลุเวทีเลยค่ะ ทั้งคู่คือที่สุดจริงๆ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็คือเหมือนเป็นแฟนกันน่ะ ทั้งคู่ก็จะมีหยอกล้อกันฟินกันทั้งงาน แล้วในงานก็จะมีกิจกรรมให้แฟนด้อมแฟนคลับได้ร่วมสนุกด้วย อย่างการถ่ายรูปคู่กับหลิงออม บอกได้เลยนะคะ แฟนคลับที่ได้ขึ้นไปถ่ายรูปคือฟินหนักมาก มีทั้งจับมือมีทั้งยิ้มให้ กล้องถ่ายรัวๆเลยค่ะ
ดังอีก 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 สุดยอด น่ารักไหม สวยไหม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ด้านบนก็มากันเยอะเลยทีเดียว สวัสดีครับพี่หลิงน้องออมครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับ ทักทายกันสักนิดนึงก่อนไหมคะ
สวัสดีค่ะเจ้าของร้าน
โอ้ย น่ารักมากๆเลย หวานร้อยนี่มันคือจากอะไรอ่ะ
เกิดจากเติมหมาทุกวันครับ
เออ ทำไมพี่
เอ้าก็ทำงานด้วยกันทุกวันเป็น
ทำไม อ๋อ
partner กันก็รักกันก็ถูกแล้ว
ถูกไหมครับพี่หลิงครับถูกไหมครับพี่หลิง
พูดอีกก็ถูกอีก
นี่
ใช่ไหมล่ะ
ทำไมพี่
พวกเธอคาดหวังคาดคำตอบอะไรกันล่ะ
นั่นน่ะดิฮะทุกคนคาดหวังคำตอบอะไรกันฮะตรงเนี้ยฮะนี่ครับผมนั่งจ้องกันเป็นแถบเฮ้ยพี่ตะวันทำไมพี่ตะวันตามใจน้องอ่ะ
พี่ตะวันเหรอ
ทำไมพี่ตะวันตามใจน้องอย่างนั้นน่ะ
พี่ตะวันเป็นคนใจดี
ฮะ
พี่ตะวันหนอจะสู้พี่หลิง
ฮะ
เป็นคนใจดี
พี่ตะวันหนอจะสู้พี่หลิงอะ
นี่ น่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรนะเห็นอยู่ในเอ็กซ์อะดอกไม้พี่ตะวันไม่ได้ครึ่งของพี่หลิงวัน
โอ้โห
ตาประสานมิตรอะ ตาประสานมิตรอะ
เออ อะไรกันครับเนี่ย นี่เรามีแฮชแท็กเราต้องดูก่อนไม่ได้เลยนะ
ถังนี่ใช่ไหมที่เป็นถังสีฟ้าป่ะ
ฮะ
ตอนที่เป็นที่รัก
อ๋อนี่
ที่รักใครอ่ะ
เก่งมาก
อะไร
เก่งมาก โอ้โห เป็น beauty moment อ่ะ
อยู่ดีๆก็ พูดเองเขินเองอะไร
น่ารัก
ชอบคุยกับตัวเองครับ
ดูดีอะยังไงครับเนี่ยตรงนี้น้องได้นะน้องเออน้องผ่านพี่หลิงเออ โอ้ย ทำไมน่ารักขนาดนี้ อันนี้คือท่าอะไรนาทีนะทุกคนนะ ที่สาม ได้ไหมได้ไหมโอ้โห เอาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาแค่แบบว่าเอ้ยแค่ได้กลิ่นโอ้ โอเค
เธอเขาบอกว่าแค่ได้กลิ่นก็พอนี่จะหมดถุงแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร แสดงว่ามันอดใจไม่ไหวใช่ไหมน้องหลิง อดใจไม่ไหวก็เลยต้องทานจริง ๆ เลยอะเนาะ
ใช่อยากเห็นน้องออมมีความสุขไง
โอ้โห โอเคปรบมือหน่อยเลย
วันไหนที่ทำงานเหนื่อยหรือว่าเครียดหรอ
จ้ะ
อืม
ยังไงดีนะ หรือแค่มองหน้าก็เครียดยังไงดี
พี่หลิงอะมีโอกาสทำ
จ้ะ
แบบช่วยแบบให้กำลังใจออมบ่อย
อ๋อ support
ใช่
เอาสักหนึ่งวิธีค่ะ ยังไงดี
ถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีกอดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อื
กอดให้กำลังใจ
ม อ่า
แล้วก็
อ่าอ่าอ่า
อาจจะซื้อของกินถือของกินอร่อยอร่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
อื มอืม อืมอืม อืม
ออมแบบงอแงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะอืม
เขาจะเข้ามาเล่นด้วยจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนเล่นกับคนอะนึกออกปะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า
ให้หนูก็ใช้คำ
แต่ว่า แต่ว่าแบบพี่หลิงมาเล่นเป็นเพื่อนออมอะแบบ
เออ อืมอืม
โอ้ งอแงแล้วอุ้ยดูสิดูสิอะไรอย่างเงี้ยจะแบบจะมีอะไรแบบนี้มันแบบฮิวใจได้
อ่าอ่าอ่า อื มอืมอืมอืม
ก็
เยอะ
หาวิธีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้เขาดีขึ้น
ก็มา หาวิธีสัมผัส ให้เขาดี อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยเราจะแฮชแท็กก็ต้องดูหน่อยไม่ได้เลยนะ เออ นี่บอกเลย สุดยอดอ่ะน่ารัก ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหมถ่ายทันนะ อย่าลืมแชร์ด้วยนะ
ชอบมากมีมนี้เป็นอะไรไม่รู้
เออน่ารักเนาะ อืมน่ารักมากทำไม
ทำไมอ่ะก็ปกติ
ปกติ
มันไม่ปกติค่ะ
ไม่ปกติยังไงครับไม่ปกติยังไง
เธอไม่ค่อยมีอากัปกิริยานั้น
ทุกคนก็ทำ ทุกคนก็ทำแบบนี้อ่ะ
อ๋อโอ้วันนี้เสิร์ฟมากอ่ะ เสิร์ฟ beauty moment มาก
ถ้าแบบว่าดู
อืม
ทุกคนก็ทำไหนลองทำดูสิ
โอ้โห ไหนลองทำดูซิไหนลองทำดู
นี่ คนนี้อ่ะ
โอ้นี่เสิร์ฟมากเสิร์ฟ
เนี่ยทำได้หมดเลยแต่ขอดูหน่อยอ่ะขอทำพร้อมกันขอ
อ่ะทำพร้อมกันทำพร้อมกัน
ครั้งหนึ่ง
เอายัง
เอียงหัวนิดๆปากจุ๊บออกมา
เอียงหัวนิดๆเออ
แล้วก็ในใจพูดคำว่า no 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 no
<laughs> อะไรเนี่ย
เป๊ะมาก
น่ารักจัง
คนนี้เป๊ะมาก
เนี่ยชอบมาบอกให้พี่จะทำถึงป้าพวกเธอทำแล้ว
เออไหนลองทำหน่อยเร็ว3 2 1 no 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 no
No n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 o
โอเคจริงๆจริงๆ
เป๊ะเป๊ะมากพี่เขาเป๊ะมาก
โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ใครอยากคนเดียวเอามาทั้งหมดไปเลยส่งเสียงมาหน่อยแล้ว ไม่ได้สิ เอาแหละ
โอ้ยเป็นโมเมนต์ที่ฟินมากๆเลยแล้วก็แฟนคลับก็จะพูดถึงกันเยอะตอนที่พี่หลิงแซวน้องออมกลางเวทีที่รักใครอ่ะ พี่หลิงอะนะพูดเองก็เขินเอง โอ้ยเขินแทนจริงๆ คนดูและแฟนคลับอย่างเราก็กรี๊ดส่งเสียงแหบไปเลยสิคะ ส่วนแฟนคลับแฟนดอมในทวิตก็แชร์ repost แฮชแท็กกันกระจายขึ้นเทรนด์ทวิตไปเลยจ้ะคุณน้า บอกได้เลยว่านี่แหละเหตุผลที่แฟนๆถึงรักและก็ support สองคนนี้มาตลอด เพราะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหลิงออมจะทำให้ทุกคนยิ้มได้ตลอดเวลาเลยอะงานนี้คือแบบว่าเป็นโมเมนต์อีกโมเมนต์หนึ่งของแฟนคลับหลิงออมเลยแหละ ใครที่เจอตัวจริงถือว่าโชคดีที่สุด แต่ถ้าใครพลาดก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าหลิงออมจากนี้จะยังมีผลงานอีกมากมายให้เราติดตามชมความน่ารักโมเมนต์หวานๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้โฆษณาของหลิงออมก็ปังมากแล้วจ้ามีเยอะมาก แฟนด้อมแฟนใจที่เคยเจอหลิงออมมาเล่าให้ฟังหน่อยในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าโมเมนต์ไหนของหลิงออมที่ทำให้ใจละลายสุดๆ แต่ส่องดาราเดลี่คิดว่าทุกโมเมนต์ที่เป็นหลิงออมอยู่ด้วยกันคือโมเมนต์ที่ดีที่สุด ทั้งสองคนนี้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วค่ะ ส่วนคลิปวันนี้ส่องดาราเดลี่ขอไปก่อนนะคะ แล้วจะหาส่องโมเมนต์หวานๆของหลิงออมมาให้ต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามส่องดาราเดลี่เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ